สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงยุ่นสิพาพี่พาน้องมาหลวงพ่อมาจากอำเภอปะคำเมื้อสิมาเบิ่งอั่น
คำบุรีรัมย์
เบิ่ง
ตัวอย่างซุ้มประตู
ตัวอย่างซุ้มประตูประตูโขงแหละครับ เพิ่งมาจาก ทางไกลเลยแหละอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นสิ
วัดป่าบ่อทองตำบลหนองบัวอำเภอข้ามจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับ
ก็ได้เห็นอยู่ในโซเชียลสื่อของไอ้ครัวบ้านนอกเราโดยพอยุ่นเพิ่นได้
ฮะ
อ่าใส่อ่าทางนี้ออกโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เลยได้เห็นก็เลยได้ติดต่อประสานเข้ามาขออนุญาตมาเบิ่งตัวอย่างเบิ่งแบบเพื่อสิเอาไปคันเป็นบุญเป็นกุศลมีบุญภาวาสนาคือสิได้สร้างเป็นซุ้มประตูของอยู่วัดป่าบ่อทองปะคำ ก็เลยได้ติดต่อเพิ่นมาแล้วก็เดินทางมายังวัดหน้าซุ้มประตูจริงเลยมาเบิ่งตัวอย่างเพื่อไปให้พี่ให้น้องอยู่ทางพุ่นได้เบิ่งกันเนาะอ่าโมทนาบุญกับพ่อยุ่นครัวบ้านนอกเด้อที่เมตตาเป็นสะพานบุญให้
ครัวครัวโบราณครับ
เอ่อครัวโบราณเนาะโอ้ขออภัยสาธุสาธุโมทนาบุญเด้อพ่อยุ่นเด้อ
ครัวโบราณ ครับ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งประตูใหญ่นำกันเลยครับ
ก็อันนี้คือคือลักษณะในการเห็นในเบื้องต้นมันก็ ก็คิดว่า มันบ่ทันเห็นภาพมันก็เลยบ่ทันอันนี้นะ
อืม
พอภาพมันออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยยังบ่ทันถึงใจสองทาง
อ๋อมันเป็นจั่งซี้
ปกติมันมันต้องใหญ่กว่านี้นะ
อืมใบละกาน่ะ
ใบละกาครับใบละกานี่ อาจจะเป็นใบละกาจะอยากให้หนากว่านี้ประมาณจักนิ้วครึ่งนี่
อ๋อขยายออกมาอีก
แล้วก็ให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมาเบิ่ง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 ภาพ
กลางคือตัวไหน
มาเบิ่งภาพในด้านนี้
ตัวเหลืองอยู่นะ
ลายนี่ล่ะเพิ่มใบละกา
ตัวลายบรรยากาศอ๋อใช่เออหน่อยพูด
นี่คือคือใบละกามันสิบ่ยกเบิ่งด้านนี้มันก็พอโอเคได้แต่อยู่นิดนิดหน่อย
อืม
เพราะถือว่าโอเคได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งในลักษณะข้างปุ่มนี่ถ้ามันใหญ่ปุ่มมัน มันสิยกคุ้มของของอันนี้เฮาให้มันเด่นขึ้นเป็นจุดเด่นขึ้น
อืมอืม หมายความว่าตัวนี้มันมันอาจสิต่ำส่วนหลังคาเกินไปแม่นบ่
ครับครับครับ ครับมันมันมันหน่อยกว่าความหนามันบ่ถึง
ความตัวเนี้ยตัวนี้มัน
ครับครับครับถ้าถ้าเป็นไปได้ ผมอยากแนะนำให้มันเป็นประมาณ วันนี้จะประมาณจักนิ้วครึ่งแล้วก็ให้มันหนากว่านี้ขึ้นอีก
ยกสูงขึ้นไป
แหลมแหลมกว่านี้ขึ้นอีก
อ๋อ
เห็นเป็นทรงไทยขึ้นขึ้นมันสิเป็นจุดเด่นกว่าตัวนี้ไปอีก
อ๋อ
อันนี้คือคือคือการแนะนำของทางนะ
อืม
ให้มันสูงกว่านี้จักหน่อยหนึง ให้มันหนากว่านี้หน่อยหนึง
คือมันยกดั้งขึ้นอีก
ครับ ยก ยกใบละกาของมัน ทุกอย่างเนี่ยคือคือขึ้นอยู่กับใบละกาสิเป็นจุดเด่น
อืม
โดยเฉพาะเป็นเป็นเป็นการทรงไทยของเฮาเนาะมันมันสิเป็นจุดเด่นถ้าเฮ็ดเป็นสีโค้งๆสีแอนแอนนี่ก็น้อยนึง
ออกโค้งจักหน่อยหนึ่งออกโค้งล้านนา
ปุ๊บ มันเป็นสิสวย
อ๋อ
มันไม่สวยมันสิมันมันสิเป็นจุดเด่นขึ้นกว่านี้อีก ครับผม
อ๋อ จั่งซี้ก็
ครับในเรื่องเสานี่อยากแนะนำ เอออยากแนะนำให้เป็นเสารอตัวนี้ของเสาเสาของผมนี่สั่งเป็น เป็นเสาที่เขาอันนั้นเฮ็ดมาแล้วก็มามาเฟ้นเอาเอาเฟ้นเป็นลาย ลาย ประดู่หรือลายไม้ยูงอิหยังก็แล้วแต่ว่าซั่นตั่วแต่อยากให้เป็น
อ๋อ
ถ้าหลวงพ่อที่ที่ไปเฮ็ดใหม่นี่ผมก็อยากให้เป็นการหล่อขึ้นไป
หล่อขึ้นเลย
หล่อขึ้นล่ะ
มีแบบหล่อ
ครับก็เฮาเฮ็ดใหม่ธรรมดาหล่อขึ้นมาเนี่ยตามช่างเพิ่นสิรู้เองดอก
อืม
บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮาสิต้องการจั่งใดจั่งซี้นะ
อืม
เฮาสิต้องการจั่งใดอยากแนะนำให้เป็นจั่งซั้นคือคือบ่อยากให้มันเป็นจั่งซี้
อืม
ถ้าเฮาเฮ็ดตัวนี้เฮาเห็นแล้วแม่นบ่ล่ะแต่ถามว่าในความรู้สึกของช่างนี่ยังยังบ่ทันพอใจอยู่อยากให้มันงามขึ้นกว่านี้อยากให้งามขึ้นกว่านี้คือเห็นจุดบกพร่องมันแล้วนี่
คือมัน มันเฮ็ดจุดของแล้วอืมเขาเฮ็ดแล้วเขาเห็นแล้ว
คือเฮาเฮ็ดมาแล้วเฮาแต่งตัวแล้วมัน เขียนคิ้วแล้วมันยังยังบ่ทันงามก็อยากให้มันเฮ็ดจั่งใดมันสิงามขึ้นกว่านี้อันนี้คือภาพให้เห็นเบื้องต้นแล้ว
คือว่าต่อไปต้องงามกว่านี้สิเราเห็นแล้ว
ครับ คืออยากให้มันเด่นขึ้นไปกว่านี้
ครับ
อันนี้อันนี้คือลักษณะอยากอยากอยากแนะนำ
คันเอาเสากลมสิงามบ่ล่ะพ่อ คันเอาลงเสากลมสิงามบ่คันเสากลม
งามคือกันครับมันสิงามคนละรูปแบบสิเป็นอิหยังก็ได้ขึ้นขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ
ครับผมพอดีผมมีแบบเสากลมอยู่
ขึ้น นั่นนั่นนั่นดีดีเลยดีเลยดีดีเลย
เสาเสากลมเหล็กแหม ยาวสี่เมตร
ครับ
เสากลุ่มกับทำลวดลายเนาะ
อืม เออนั่นล่ะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะสิให้จั่งใดขึ้นขึ้นอยู่ในมุมมองว่าง่ายๆ
ขึ้นจากกับผู้สอบคือว่าเนาะ
โอ้ครับ
ถามว่างามบ่มันมันงามทุกทุกอย่างมันงามแต่ว่าเราเราต้องการจั่งใดอันนี้คือในความรู้สึก
ก็งาม
อันนี้ที่พ่อเทียบลงลง footing หนาปานใดหลายปานใดลง footing
โอ้หนาเติบอยู่เด้อไอ้ footing นี่ตัวนี้ผมลงไปตั้งสองเมตรอะทั้งทั้งลึกมันแต่จริงๆแล้วมันก็บ่ถึงขั้นนั้นดอกมันก็บ่จำเป็นถึงขั้นนั้นในในลักษณะของการโครงสร้างในในความในความคงทนคาถาวรน่ะก็บ่บ่จำเป็นถึงขั้นนั้น
footing สองเมตร เขาเฮ็ดเองเขาลงหนาปานใดมันเฮ็ดให้สบายใจเนาะปู่เนาะ
ครับผม ครับครับครับผม
ครับ
คือความมั่นคงว่าง่ายๆความมั่นคง
ต้องหนาแน่นเนาะ
แม่นเราแล้วบ่ต้องมานั่งพะวงหลังอุ๊ยเสียดายเฮ็ดอันนี้น้อยอันนี้ต่ำอันนี้
ครับ ครับครับ อืม
โอ๊ยบ่ค่อยดีปานใดสิว่าจั่งซี้คือจั่งพ่อว่าบ่ถูกใจราคาจั่งซี้ล่ะ
แม่น
เออ
อันนี้คือคือคือลักษณะของมันบัดนี้แล้วพอดีมันเอาเอาเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามอ่ามันมีจุดใดที่ยังคิดว่ามันยังบ่ทันสวยอยู่
ตัวเนี้ย
ครับผม
ความรู้สึกอะนะ
ครับผม
ความรู้สึกอยากยกอันนี้ไปไว้วัดเลยซั่นเดะ อาอีหลีพ่อ
<laughs> โอ้ยสาธุสาธุหลายหลาย
คันซั้นบ่แล่นมาเดะอันนี้คือความจริง
โอ้ยสาธุสาธุ
ใช่ แล้วก็ความรู้สึกนั่นที่เห็นพ่อลงคลิปน่ะ
อืม
บนไลฟ์มือแล้วอยากมาเบิ้งอยากมาเบิ้ง
ไอ้ทาสีทองนั่นสีทองเห็นแต่เด่นกว่านี้อีก
แม่น
สีบ่ทันได้ลงลายใหม่นั่นแหม
อืม
นั่นล่ะตอนเรามาเฮ็ดคลิปลงเป็นเสาสีทองสีรองพื้นเห็นบ่
ครับผม
อันนั้นหลักเบิ่งคลิปเด้จักมานี่แม่น
แต่แต่สีนั้นก็งามเนาะ
ครับสีทองน่ะผมเห็นมันเด่นนะปู่
มันขึ้น มันเด่นมันเด่นแน่
พอเปิดไฟตรงนี้เขายามขึ้นมันวาบวาบวาบเว้ยปักไว้ก่อนนะว่าซั่นดอก
เสียดายเนาะ เสียดายว่าถ้าอยู่ใกล้กันนะใกล้ๆกันนะผมน่ะ อาจสิไปซอยโดยที่บ่ได้คิดมูลค่าเพราะว่า
โอ้สาธุ
ในบั้นปลายชีวิตคิดว่าบั้นปลายชีวิตเด้บ่มีหยังนอกเหนือจากที่
อันนี้มันก็อยู่บ่ไกลนี่ล่ะพ่อ
มันคือคือ
ไปอยู่พุ่นจักสองเดือนสามเดือนก็ได้เดี๋ยวพ่อ
มัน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 บ่เป็นจั่งซั้นได แม่โยมมันเพราะว่าบางเทื่อ ทางบ้านนี่มันมันก็ด้วยความเป็นห่วงอิหยังหลายๆอย่างหลายอย่างแต่มันมีความผูกพัน
จ้าก็ธรรมดาเหรอจ้า
ทรัพย์สินในบ้านหลายแล้ววะ
เดี๋ยวนี้ ผมก็อยู่กับกับตายายสองคน
อืม
ลูกเต้าก็บ่มีถ้ามีลูกเต้าผมโอ้ยมันสบายตัวนั้นบ่ต้องพูดถึงเลย
อืมจ้า
ลูกเต้ามันบ่ได้อยู่นำบ่มีคนอยู่เรือนเลยว่าซั่นตั่วไอ้ความห่วงไอ้หยังกิเลสมันยังมีอยู่
ใช่ธรรมดาแหละพ่อ
ครับผม จังซั่นจัง ในฐานะที่เป็นช่างคิดว่าหม้องไหนมัน สิเป็นจุดเด่นในเรื่อง ของสาธารณประโยชน์นี่ผมผมอยากช่วยสร้าง อยากช่วยเฮ็ด
มีโอกาสก็ไปเยี่ยมเบิ่งพ่อ
โอ้ไปแท้
จั่ง
เฮ็
<laughs>
ใดก็คิดว่าสิได้ไปอยู่
ดแล้วนี่ไปแท้ไปแท้เดี๋ยวพา
คิดว่าสิได้ไปแท้
ไปแท้เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
คิดว่าสิได้ไปแท้
ถึง บ่ทันแล้วก็ต้องไปรอบหนึ่งเดี๋ยวสิไปอยู่
จ้า
แต่
จ้า
อาจสิบ่แม่นเทื่อเดียวว่าง่ายๆว่าอาจสิบ่แม่นเทื่อเดียว
ตอนแรกก็ไปอีก ไปหลายรอบไปไง
<laughs>
อาจสิบ่แม่นเทื่อเดียว
ก็
อยู่วัดนั่นก็กำลังสร้างอะจ้ะหลวงพ่อ
มีความรู้สึกว่า เหตุที่ได้มานี่บ่แม่นเหตุเฉพาะที่มัน
ไปถึงหลวงพ่อนี่แหละไปฉันเพลอยู่พุ่นเลย
ครับ
เพิ่นอาจ
ไป
จ้า
สิวางทางให้แล้วล่ะเพราะว่า
แต่เช้า
ครับ
คุณต้องไปหม้องนี้เด้อ เป็นสายแห่สายงานคุณเด้อเป็นจั่งซี้จั่งซี้
ครับ
มันจั่งมาจั่งซี้ ถามว่า
จมอยากมาหลายมือแล้ว
งามบ่งามถามว่ามักบ่มัก สองความรู้สึกอิหยังอีกความรู้สึกตอนเห็นเลาอัดคลิปพอแต่พอเลาอัดคลิปปึ๊บเด้อไล่เบิ่งเด้เรามาพาเบิ่งตอนเทเสาตอนยกเสาเอกเอ้าบ้านนี้เขาเอาชาวบ้านช่วยกันเด้
โอ้แต่เริ่มต้นเลยเห็นไหม
อืม
นี่คือจริตเดียวกันพ่อ
ครับผม
จริตเดียวกันครับหลวงปู่
จ้าลูกตรงนี้ก็ตามเหมือนกัน
ครับจริตเดียวกันเพราะอยู่วัดก็ บ่มีผู้ใดอุปถัมภ์บ่มีเงินทองพอสิอ้าปากเทื่อหนึ่งได้เป็นล้านเป็นสิบล้านคือจั่งเกจิครูบาอาจารย์เพิ่นเขาเจ้าไอเทื่อหนึ่งแอ้มหลวงพ่อสิสร้างนี่เด้อล้านหนึ่งเข้ามาเฮาแอ้มอาตมาสิสร้างนี่เด้อบาทหนึ่งเข้ามา
แม่น แม่น อืม อืมอืม
นั่นพ่อจั่งซี้
แม่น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 
เฮาอย่างนั้นเฮาต้องเอาเงินบาทนี่มาเป็นสะพานบุญให้ญาติโยมได้ช่วยกันสร้าง
แม่นแม่นแม่น
อาตมาก็เลยอยู่วัดน่ะบ่ได้บ่บ่ได้จ้างสร้างเด้พ่อช่วยกันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เว้าถึงอยู่วัดกับอยู่นี่อันนี้ สิเจริญกว่าอยู่วัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่หั้นยังเป็นป่าไม้อยู่ครับ
จะเรื่องอยู่วัดนั่น
เป็นป่าไม้ผีป่าหลอก
อันนี้ไม่แต่แก่ศาลา
ครับ เป็นผีป่าหลอกอยู่
นี่วัดนี่ เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ไอ้พื้นมันอีหลีก็คือกันหน้าน่ะ
นั่น
แต่พื้นที่นี่ก็ได้ซื้อเพิ่น
อืม
พ.ศ. สามสิบหกนี่กัน ที่มามามา ก่อตั้งร่างทางโตอยู่ในนี้พ.ศ.
ครับ
สามหก
สามหกก็ได้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแล้ว
นี่เจ้าจักก็ <laughs> ก็ถือว่า
อ่า ก่อนก่อน
หลุดหลุดหนาไปหลายเติบอยู่เร็วเร็วเร็ว
ก่อนก่อนวัดเขาจักปี
ว่าอยู่นี่มี
เติบอยู่
จักปีเดียว
เกจิชื่อ
เทียบเทียบ
นุ่น
ดังอยู่
กับหม่องอื่นๆนะ
นุ่นเดี๋ยวก็ป่องน่ะ
มีเกจิชื่อดังอยู่ในวัดนี้
อ่าหลวงปู่หยังก่อนหลวงปู่จันทร์
หลวงปู่จันทร์
จัน
น่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิเข้าไปกราบ
เป็น
นี่เดี๋ยวไปกราบ
เพิ่นอยู่
เป็นลูก
เพิ่น
ศิษย์ของหลวงปู่ศรีจันทศิริเลย
นั่น มณฑปเพิ่นอยู่นั่นน่ะ
จ้ะ
อ๋อ
ลูกศิษย์เอกเพิ่นได้ดิ
เหรียญเดี๋ยวนี้ตกบ่
วัดเถาเขา
สี่ห้าพันแล้วได้เหรียญแล้ว
วัดธรรมเขาบุญนาค
อืม
หลวงปู่ศรีนี่จันหลวงปู่ศรีจันทศิรินี่คือคือหลวงปู่ลีก็แต่ก่อนเนี่ยเล่าชื่อปู่ลี เป็นคนอยู่บ้านนี่บ้านติดกันนี่ แต่เราไปอยู่นครสวรรค์พุ่น อันนั้นคือคือเดิมๆของเราเลยวันเนาะ อันนี้คือศิษย์เอกเราเลยนะ
โครงโครงถักพ่อถักจั่งใดข้างใน
เป็นเป็นเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลย
โครงเหล็กพ่อยืนจั่งใด
โครงเหล็กทั้งหมดเพราะว่า โครงเหล็กนี่ ในส่วนของตัวตัวสำคัญก็ต้องต้องใส่ใหญ่ๆแน่โดยเฉพาะเป็นเป็นเป็นคาน
อืม
เป็นคานมันเนี่ยส่วนนั้นก็เป็น มันมีแต่โครงเหล็กมันแหละแต่เป็นเหล็กน้อยๆที่ จำเป็นเท่ากับต้องใส่ประมาณนิ้ว คูณสองสี่จังจังเป็นเป็นตัวแปรนะเหล็กแปร
ตัวซอยแบบ
แล้วก็เหล็ก ยัดสั้นนี่ก็เป็นเหล็กสี่สี่นะเป็นเหล็กกล่อง
เหล็กกองสี่
เป็นกล่องสี่
เอ่อกองสี่นิ้ว
ครับ
ตัวยาวนี่พ่อก็ใส่สี่นิ้วบ่
คือ จันทันสี่นิ้วเหล็กแป้ นิ้วคูณคูณสองสิ
นิ้วสอง
คือมันว่าว่าจะเป็นอ่ะแต่ว่าตัวตัวข้านนี่เป็นหก
แล้วตัว ตัวนี้ โอ้หกกองหกนิ้วบ่
ครับ กล่องของนี่ คือตัวตัวใดมันสิรับน้ำหนักนี่เขาก็ต้องมามาเบิ่งคำนวณ
ตัวในล่ะอาตมาสิสิมันสิบ่เข้าใจเรื่องถัก นิดนึงจังซี่ประมาณนี้อาจสิลงๆแต่ก็ต้องต้องเรียนมาหาผู้รู้จังซี่ล่ะ
อ่า
ใช่
คือในเรื่องของโครงหลังคานี่ก็ คัน มีสร้างอยู่ในในบ้านมันก็แบ่งสรรปันส่วนไปตามตามเนื้อที่ของมันน่ะ
อืม
เฮาสิแบ่งแบบให้มันเท่าๆกันจังไดนี่ในความยาวสุดๆนี่คือเท่าใดบัดนี้เฮาก็มาแบ่งว่าเฮ็ดจักช่องจักช่องสิเฮ็ดจักชั้นก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการแบ่งให้มันลงตัวจังซี่
อืม อืม
ถ้าหากเอาเล็บไปหน่อยตรงนี้
อยากอยากได้หรือสิไปดัดแปลงจากจากตัวนี้นะ
อืม
จากตัวนี้อาจจะเป็นเป็น จากหลังนี้ขึ้นไปอีกเป็นเป็นพรมสีหน้าก็ได้จังซี่นะแล้วก็เป็นเป็นฉัตรเป็น เป็นเป็นเศษฉัตรอีหยังก็แล้วแต่ตัวนั้นอัน้นี้คือ
อืม แม่นแล วคนเฮ็ดเป็นก็เว้าได้
คือมุมมองเนาะมุมมองเนาะ
แม่น คนเฮ็ดเป็นก็ว่าก็งานเกมออกเนาะปู่เนาะไอ้คนบ่เป็นนี่ก็สิ
ครับ
พอเราไปจังซี่กูสิไปจังไดดีวะในใจอยู่เด้ล่ะบัดทีนี้แม่นบ่ล่ะพ่อ
ครับผม
ใช่เดี๋ยวจังซี่เดี๋ยวลูกขอเอาเอากระดาษ
บ่จำเป็นต้องไปใส่อันนั้น บ่ ถ้าไปใส่เหล็กใหญ่มันก็สิอาจสิเปลืองเงินเว้าง่ายๆว่าในฐานะปัจจัยเราอาจสิบ่ถึงจังซี่นะ เราก็ต้อง เนี่ยคือตัวตัวหลักไปดีก็คือคือตัวนี้ตัวรับน้ำหนักเพราะมันมันมันใหญ่กว่าหมู่สิเอาเป็นเหล็กหกเหล็กแปดเงี้ยก็แล้วแต่
ใช่ อืม
ขึ้นอยู่ว่าถ้ายาวอีหลีก็ ต้องใส่เหล็กใหญ่ขึ้นไปกว่านั้น
อืม
แล้วก็หนาขึ้นไปกว่านั้น มันก็บ่ได้มีหยังในหลวงพ่อบ่มีหยังตัวนี้ตัวนี้ก็เอ่อออกมาจังซี่ซื่อๆธรรมดานี่
อืม อืมตัวนี้บ่ยาก
น่ะเหล็กเหล็กเหล็กธรรมดาซื่อนี่
อืม
บ่บ่มีหยังอะ
ใช่
นอกเหนือจากนั้นก็บวกลบคูณหารกันเอาไอ้ไอ้พวกนอกนั้นก็มีส่วนมากมีแต่เหล็กสี่
อืม
เหล็กกองสี่ เป็นดังเป็นหยังก็แล้วแต่ว่าซั่นเถาะมันสิเป็นเหล็กสี่ เอาสิผมว่าถ้าหาก
นี่แม่พ่อ
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะเอาว่า
อาตมาสิสิถามตัวนี้ตัวนี้เอาถึงตัวนี้เลยเด้อ
ครับผม
ตัวนี้เขายิงยาวสิเห็นบ่
ครับผม
ตัวสั้นสองเนี่ยพ่อใส่ดังตัวนี้ขึ้นจังซี่ติ
ตั้งขึ้นจังซั่น
ดังขึ้นจังซี่เห็นบ่เดี๋ยวเด้อสั้นสองจังซี่เอา
ครับ อ่า
เรียกยาวตัวนี้เห็นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็ดังขึ้นจังซี่เห็นบ่
ครับครับผม
แล้วก็ไปจังซี่เห็นบ่
ครับ
แล้วก็ขึ้นจังซี่เห็นบ่
มันสิขึ้นจังซั่นน่ะ
ขึ้นจังซี่มาจังซี่เห็นบ่
ครับ
พอบ่ได้ตัดเหล็กตัวนี้เห็นบ่
บ่บ่ตัวตัวนี้พอเป็นเป็นแนวอันนั้นยืดยืดยืดไว้ให้มัน
ตัวนี้ยิงยาวเลย อืมหยุดเลย
เพราะว่าเราต้องเบิ่งว่าการคำนวณรับน้ำหนัก
อ่า
การรับน้ำหนัก
อือฮึ แล้วตัวนี้ก็สิพออยากให้แอนมาจังซี่เห็นบ่ เป็นทรงไทยออกมาจังซี่เห็นบ่ประมาณนี้เห็นบ่
ครับ
มันสิรับออกมาจังซี่ประมาณรับรับมาจังซี่เห็นบ่
เออจังซั่นแหละ
เออตัวนี้ก็มาตัวนี้มานี่เห็นบ่ ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้อยู่แค่นี้ นี่เฮาแนมข้างเนาะ
ครับ
เฮาแนมข้างเป็นจังซี่เห็นบ่พ่อ
เออมันจะมันสิเป็นจังซั่นแหละ
อืม โอ้บ่พอยิงยาวตัวนี้ยาวสิอะไรนี่ขึ้นมาจังซี่
ครับ แต่ตอนนี้ผมแต่ผมก็ลุ่มๆว่าผมดัง ดังประมาณโตโตนี้ อืม เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอย่างสมมุติว่า เฮาเฮามันมันมันมีสามสี่ชั้นเนาะ
อืม
มันมีสี่ชั้นนี่ปุ๊บนี่ ผมคิดว่าผมไปไปยิงอยู่โต๊ะโต๊ะนี้พอประมาณโต๊ะนี้อ่ะจาก จากคือโต๊ะนี้นะ ไอ้จากจากจากโต๊ะนี้อ่ะ ขึ้นไปนี่ผมไปยิงเลยปกติมันมีอยู่ มีอยู่สี่สันผมไปยิงอยู่สันที่ ที่สามนี่ ยิงจากจากตัวนี้ขึ้นไปเพื่อรับน้ำหนักให้มันนะ
อืม ยิงยาวไปอีกเทื่อนึง
และตัวนั้นตัวนั้นจะคอยไปต่อไปต่ออาหารเพื่อเฮาประหยัดเหล็กลงว่าง่ายๆว่าประหยัด
อืม
ลมแล้วนี่
เฮาเฮ็ดจังได๋สิประหยัดลงได้จังซี่นะเฮาบ่ต้องไปยิงยาวเบิดทุกโต
หนาวสองสามวัน
อืม
หรือไปเป็นขยักขยักขยักไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเฮาไปเฮ็ดแล้วก็
อืม
สองมือสามมือลมแรง
ไอ้ไอ้อันนั้นขยักไปจังซี่ขยักไปจังซี่จังซี่ไอ้คือการรับน้ำหนักมันอาจสิบ่แม่น
อืม
มันมันมันอาจสิบ่บ่ได้มาตรฐานแต่สั่นผมผม
อืม อ๋อพอเลยยิงเด่นดังกลางลงมานี่เลย
โตโตโตที่อันนั้นเอ่อโตนั้นยิงยาวลงมาฮอดพี่เลย
อ๋อมีดังกลางตัวนี้
บัดนี้โตนั้นเจ้าค่อยไปขยักไป
อ๋อบ่ต้องใส่ตัวนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
มันมันสิรับน้ำหนักได้ดีกว่ากัน
อืม
และก็ประหยัดประหยัดงบประมาณเท่านั้น
อืมอืมอืม
เขายิงยาวปุ๊บนี่โต
อ๋อเขายิงยาวเฉพาะตัวขั้นเลย
เออ ตัวที่สามนี่ยิงยาวขึ้นปั๊บปึ๊ดปุ๊บนี่ดังเนาะ
อ๋อ
เล็กเล็กดังอ่ะเล็กดัง
อ๋อ
เออเล็กดังครับ
คือเขาบ่ต้องมาขวางตัวนี้บ่ต้องเอาเอาตัดตัวนี้ออก
ครับครับ เฮาบ่เฮาบ่ต้องไปขยักขยักขยักก็ไปจังซี่มัน
เออเออ
มันสิรับน้ำหนักบ่ได้ดี
อ
มันืสิบ่อ่อนมันสิบ่เอ็น
ม
เฮาต้องมองระยะยาวๆหลวงพ่อ อันนี้คือคือคือลักษณะที่ที่เฮ็ด
อืม
คือประมาณแบ่งเฮ็ดจังไดมันสิสิรับน้ำหนัก ได้ดีที่สุดและก็ประหยัดที่สุดจังซี่นี่ก็เพื่อคือพยายามทุกอย่างให้ประหยัด
แม่นถูกต้อง
และก็ มีคุณภาพนำ
ถูกต้อง
ครับผม
นี่คือนี่คือสไตล์เดียวกัน
เนี่ย ครับ
บอกว่า
ประหยัดและก็ต้องมี
เออ
มีคุณเอ่อถูกต้อง
คุณภาพนำบ่แม่นว่า เฮ็ดเพื่อแล้วๆ
แม่นแม่นแม่นถูกต้องพ่อ
ต้องต้องเบิ่งอนาคตนำจังซี่นะ
ใช่ มาที่นี่
ถ้าคนมีมีสร้างเฮาผู้ใดผู้หนึ่งเก่งก็โอเคแล้วเนาะ
พุตติ้งตอมอพอลง เฮ็ด ลงแผงพุตติ้งเท่าใดผมเด้อลูกสิว่าไปเด้อ
นั่นแหละเขาก็สิมีเขามีหัวหน้าสร้าง
หาสร้าง
เขามีหัวหน้าสร้างพาเฮ็ดน่ะ
พุตติ้งพอใช้พอเท่าใดก่อน
หัวหน้าสร้างเขาสิเป็นคนอย่างเงี้ยชาวบ้านก็มาซอย
ตัวนี้
เออ
ตัวเดียวมันจำบ่ได้คือกันเนาะ
ประมาณเอาเนาะ
ประมาณโดยโดยประมาณเลยก็ได้ดอกขึ้นขึ้นอยู่ว่าเราต้องการเท่าใดตัวนี้ต้องไปต้องไปเช็คเบิ่ง
บ่ได้แต่ละเม็ดมา บ่เอาแต่ละเม็ดมันบ่มีแต่ละเม็ดบ่โดนนาน
ควบควบ
แม่นจังซั่นแหละ
นั่นล่ะก็คือ
ซอยกันเคลียร์อย่างแบบบัดที่เหลือก็เคลียร์แล้วที่
คือผมเฮ็ดแล้วมัน
มันหลง
เหลือสร้างเขาสิเป็นคน
มัน
เอง
คือมันจำบ่ได้ดอกมันมันบ่แม่นงานเดียวๆเนาะผม
โดน
นี่นะครับ
ตั้งแต่พศยี่
ก็ญาติโยมมากอะ
ยี่สิบกว่าน่ะพศยี่สิบกว่าเฮ็ด
เฮ็ดแล้วบัดนี้ที่เหลือก็สร้างแล้วก็แต่งให้แต่งแต่ง
เกี่ยวกับงานก่อสร้างจังซี่นะอาชีพคล้ายๆว่าเป็นอาชีพ
แล้วก็แต่ง คนกวาด ห้อยก็กวาดน้ำกรดอยู่
นี่ก็ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นมาคือกันน่ะแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดตามเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮาเฮาอยากได้จังได
ค่ะ
เฮาเฮาสิมองไปในรูปแบบใดจังซี่นะเฮาก็มาดัดแปลงออกไปเรื่อยๆจังซี่
อืมก็ทำก็ทำ ทำได้หลายลวดลายเนาะค่ะเนาะ
แต่พื้นนี่ลึกลงไปประมาณสักสองเมตรน่ะมันก็สิอยู่ประมาณนี้
บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
ลึกประมาณสองเมตรเนี่ยที่เทเป็นฟุตติ้งขึ้นมา
ค่ะมันมาตรฐานเนาะรับน้ำหนัก
เป็นมาตรฐานรับน้ำหนัก
ค่ะ
นี่เห็นบ่ของของ ของสำเร็จมามันปลูกเนี่ยมันสิมีมีกระติกอยู่จังซี่ มันบ่คือเฮาเฮ็ดล่ะเฮามาแต่งเอาเองมันมันสิบ่เป็นจังซี่เด้
ค่ะ
มันสิบ่มีคำหยาบจังซี่ อันนี้คือในความรู้สึกของสร้างไง
อืม
ถามว่ารายละเอียดมัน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 บ่เห็นนี่จังซี่นะ มันยัง ให้ไปเห็นถ้าธรรมชาติก็ให้มันธรรมชาติไปเลยจังซี่นะ
นี่แล้วพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า
อืม
เพิ่นเฮ็ดประตูโขงใส่งบบ่หลายเพิ่นเลยอยาก
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นติดต่อกันมานี่นั่นน่ะ
ไม่หลายหมด หมดแสนกว่า
เป็นกว่า
แต่วัสดุ
แสนไม่ใช่สองประมาณสองแสนนั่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 นสองแสนสาม
สองแสนสาม สองแสนสามหมื่นแปด
นั่นแหละ
โดยโดยโดยประเมินเพิ่นดอกน่ะ
พัน เก้าร้อยแปด
คือว่ามันถือเกินอยู่ดอก
อืม
เนาะ
อืม
โอ้ยถือเลยเนาะแต่สมัยสมือบ่ได้สามสองแสนสามนี่
ก็ยังว่านี่แหละเหล็กมันก็แพงเนาะ
บ่ได้เลยนี่ โอ้ยเด็กมันขึ้นมันทบเท่าโตเลยเหล็กซุมือขึ้นเท่าโตเลยเด้บ่ได้ขึ้นน้อยๆซ้ำเลย
ปูนก็แพง ปูนก็แพง ใช่
ค่าสร้างก็บ่ได้จ้างแต่ว่าถามว่า
อืม
หมดหลายบ่ แต่ค่าสร้างหมดหลายกว่าค่าจ้าง
แม่น
หมอสร้างมาเฮ็ดให้ขาดทุนกว่าฮอด <laughs> เฮ็ดนำก็กินไปนำกับคล้ายๆว่าย่องกันว่าง่ายๆว่าเหย้ากันเหย้ากันเฮ็ดซอยกันเฮ็ดจังซี่นะ
แม่น
หม้อนี่ออกเป็ดหม้อนั่นออกไก่ไปเลยแต่ละมื้อ
มันก็เลยอันนั้น เลยบ้าน บ้านป้าอยู่หมองหัน
เออก็คือกัน
ออก
แต่มันก็ในความรู้สึกมัน
นั่นแหละอาจารย์
เออ
ม่วน
จ้า
มันดีใจดีอกดีใจจังซี่อันนี้ในความรู้สึกเลย
ม่วน ม่วนแต่ยามแลงเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปผมก็เห็นดอกแล่นวาวแล่นหยังนี่มันอยู่นี่แหละ
เออ
นี่
ม่วนยามแลง
คลิปว่าจั่งใดก็
ตามเขตมันได้บ่
เข้าไปในคลิปเพิ่นเพิ่นหลวงพ่อเราเบิ่งประจำตัวนี้เราคง
อ๋อ
ยามแรกมากอะเออพอเบิ่งบ่ได้เบี้ยได้กับพุ่นเนี่ย นั่งอยู่เฮือนพุ่นละ
นั่งนั่นกิน
โจกันอยู่หั่นล่ะ
โจกันในเลิกงาน
อ๋อ
มีหม้องไหนอิหยังก็สนทนากันอยู่หั่น
มีแต่ออกกันเองเด้นั่นเฉลี่ยกันออกบางเทื่อแต่ก็ออกกันเอง
อืม ก็บ่ได้เกี่ยวกับกับงบประมาณของทางวัดถึงทาง บ้านว่าซั่นเถาะ
จ้ะอืม ดีเนาะ
เออก็
วัดอยู่กันชาวบ้านซอยก็ดีดอกเป็นบุญเป็นทานเป็นนี่ก็
เอ้ยจะแม่นอยากอยู่ไกลคันอยู่ไกลของสิได้ไป
เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายมื้อนี้อาตมาภาพก็เดินทางมาจากวัดป่าบ่อทองตำบลหนองบัวอำเภอคำจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อมาที่วัดประชาสามัคคีบ้านบะฮีมันบ่อยู่บะ
บ้านบะฮี
บะฮีเนาะเพื่ออาตมาเนี่ยไม่เห็นอ่าประตูโขงของวัด อ่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสร้างไว้กับญาติโยมสาธุชนนะซึ่งได้เห็นคลิปนี้จากอ่าได้เห็นประตูโขงเนี่ยจากอ่า YouTube ช่องของไอ้อ่าพ่อยุ่นครัวโบราณเนาะเพิ่นได้ถ่ายทำแล้วอาตมาได้เห็นแล้วก็มื้อนี้ได้เดินทางมาเห็นของจริงอยู่วัดเลยมาเบิ่งของจริง ซึ่งมีพ่อยุ่นเป็นสะพานบุญเป็นมีพ่อเสริฐนะเป็นสร้างผู้ดูแลตั้งแต่การสร้างเพิ่นก็เมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์แล้วได้กราบมากราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสนำมื้อนี้เนี่ยมาเห็นแล้วก็ขออนุญาตเพิ่นเอาตัวอย่างนี้ไปสร้างดังนั้นแล้วที่สุดอ่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขและภูมิใจที่สายบุญนะเป็นเดินว่าบุญเก่าบุญพระวาสนาทรงได้เดินทางมาฮอดวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะนั่นก็โมทนาบุญกับทางโยมพ่อประยูนโยมพ่อยุ่นนะเจ้าของช่อง YouTube ครัวโบราณโยมพ่อเสริฐผู้นำผ้าออกแบบสร้างวัดสร้างซุ้มประตูวัดนี่อันนั้นมื้อนี้ก็พ่อบอกว่าให้อ่าให้ปิดช่องให้แน่กะที่สุดนี่ก็อนุโมทนาบุญนะในเจตนาในบุญกุศลที่พอได้ถ่ายทำ YouTube นะเป็นกระแสบุญผ่านไปจนให้อาตมานะพระหนูนาจิรธมฺโมได้เห็นได้เดินทางมานำตัวอย่างนำรูปแบบนี้เพื่อไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองในศาสนาสืบต่อไปในที่สุดนะมื้อนี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่คุณพ่อทั้งสองนะได้เป็นสะพานบุญนะได้อนุญาตอาตมาได้นำตัวแบบตัวอย่างโดยที่บ่สงวนลิขสิทธิ์นี้ไปสร้างในอำเภอปะคำวัดป่าบ่อทองเพื่อความเจริญในศาสนาก็ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำส่งให้โยมพ่อทั้งสองแล้วก็ชาวบ้านหมู่บ้านนี้จงเป็นผู้มีเจริญความสุขแล้วก็ผู้ดูแลช่องอยู่นะผู้ติดตามช่องของพออายุ่นครัวโบราณก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมามีสีสุขจงทุกทั้งทุกประการเทินอนุโมทนาบุญสาธุ
สาธุ
รักเธอด้วยความจริงใจลำบากเพียงใดฉันจะไปหาเธอ ข้ามเขาเหวลึกเพียงใดมหาสมุทรกว้างไกลฉันก็ต้องเจอ